คำแพงแกงส้ม วันนี้วันอะไรคะ พูดแรงๆค่ะ
วันจันทร์
ไม่ถูกค่ะ วันอะไรวันหยุดนะ วันนี้วันหยุดหรือเปล่า วันอะไรคะ <laughs> โกหกพ่อก็โกหกคำแพงอีกแล้ว วันเสาร์ค่ะ
อะไรไหม
เออเอาใหม่เอาใหม่อะวันนี้เอาวันอะไรคะ
วันเสาร์
โอเค หยุดกี่วันคะ วันเดียวเองเหรอ หยุดสองวันนะคะ วันเสาร์หนึ่งแล้วก็วันอาทิตย์หนึ่ง
เดี๋ยวเช้าวัน
ค่ะอ่ะสวัสดีจ้า เอฟ ซี ก่อน สวัสดีจ้า วันนี้คำแพงวันหยุดคำแพงนะคะ คำแพงจะเอาอะไร จะเอาตัวเลขอะไรมาฝาก เอฟ ซี คะหืมเอาเอาตัวยุ่ง เอาตัวเลขนี้บ่ มันจะแอกมันมันจะออกตัวเดิมบ่นี่เนาะ ก็คำแพงแกงส้มเพิ่งจะตื่นค่ะ ท่องกอไก่ให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยสิ
เข้าไม่เป็น
ท่องไม่เป็นแล้ว เอ้าทำไมท่องไม่เป็นน่ะ ชอบเล่นแต่โทรศัพท์นั่นแหละหนังสือไม่เรียน ก็จำไม่ได้แล้ว เห็นไหม เดี๋ยวไม่เก่งเลยเดี๋ยวแม่เพ่นจะพา เอฟ ซี ทางช่องนะคะ ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยเนาะของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกแปด ค่ะ แม่ถ่ายแล้ว เอามาใกล้ๆมันก็ไม่เห็นหรอตัวเราเอางวดนี้วันที่ สิบหก เลขมันมีตัวไหนบ้าง บอกแม่หน่อยสิ ไม่ใช่ บอกตัวเลขค่ะ
ก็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 ให้ดูอันนั้นแหม
ดูอย่างดูอันนั้นแหมเอ้า
อืม
อันนี้บอกของใครอ่ะ
ขอทำแบบ
โอ้ มีตังค์หรือเปล่านั่น ทำงานช่วยแม่ ช่วยพ่อ บอก เอฟ ซี ว่ายังไงนะ ฝาก เอฟ ซี ด้วย เอา โอ้ยอ่ะบอก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยค่ะ อ่ะ เร็วๆ
โอ้โหนี่ทำไมว่าเป็นเหรอ
ว่าเป็นอยู่คำแพงว่าเป็นอยู่เมื่อวานนี้มื้อนี้เว้าเบิ่งดู เว้าบอก เอฟ ซี เบิ่งดู
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คำแพงด้วย
ไหว้ด้วยค่ะ ฝาก เอฟ ซี
ฝาก เอฟ ซี
กดไลค์กดแชร์ให้คำแพงด้วยนะคะ
ทักแม่สิ
เอารักแม่ที่ฉุดบาทนี่เอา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 ไหนล่ะนี่ค่ะ
หมุนได้ด้วยเหรอ
ค่ะ
หมุนได้ด้วยเหรอ ไม่หมุนไม่หมุน
อ่ะขอบคุณอ่าตาหรือว่าพ่อเกลียงด้วยเนาะค่ะ ที่เพิ่นฝากค่าขนมให้คำแพงไปโรงเรียนนะคะสองสามครั้งแล้วเนาะเพิ่นฝากมาให้น้องคำแพง ทั้งให้ตัวเลขทั้งให้ค่าขนมคำแพง
พี่ต้นกล้าทำอะไร
แม่เพ็ญก็บ่อยากรับน้ำพ่อดอกเนาะ
แม่ พี่ต้นกล้า
พ่อเพิ่นก็ชอบทำบุญนะคะช่วยเหลือคนเนาะแม่เพ็ญก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆ
แม่พี่ต้นกล้า พี่ต้นกล้าทำอะไร
เพิ่นฝากค่าขนมให้คำแพงสามครั้งแล้วครั้งละสองร้อยนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพ่อเนาะ ให้มาพ่อบ่ต้องอันแม่เพ็ญก็บ่อยากรับเนาะเพราะว่าพ่อเพิ่นก็ให้แนวทางมาคุมื้อแม่เพ็ญก็เกรงใจ <laughs> แต่เพิ่นก็เอ็นดูน้องคำแพงเนาะ ให้ค่าขนมหลานไปโรงเรียนเพิ่นว่าขอบคุณหลายๆจ้าเอาขอบคุณตาด้วยลูก จ้าเนาะ คำแพงจะตั้งใจเรียนนะคะตัว
วันหยุด
เอาวันหยุดบอก
วันหยุด
เออวันหยุดสองวัน โอเคค่ะ ตามนี้เนาะ คำแพงแกงส้ม บ๊ายบาย เดี๋ยวเอาเจ้าจะตกนะ เอาบ่ไว้บ่ถึงก็อย่าไว้ตัวลูก เดี๋ยวมันจะตกใส่หัว เก่งจังเลย
ถูกแล้ว
โตแล้วบ่ โตแล้วว่าซั่น อ่ะเฮามาเบิ่งตัวเลขงวดที่แล้วก่อนนะคะ แล้วค่อยไปเอาตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์และแล้วก็เลขวิ่งของแม่ค้านะคะ ว่าจะได้ตัวใดมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกแปด กันนะคะสำหรับเลขติด สาม ตัวของอาจารย์ไสวเนาะหลุดไปงวดก่อนนะคะ งวดนี้กลับมาเข้าอีกแล้วเนาะค่ะ ก็ให้มา เจ็ดแปดเก้า มาที่ เก้า ล่างนะคะนี่ค่ะ เพิ่นจับคู่มาให้ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า มาที่ หนึ่งเก้า นะคะนี่ค่ะ หนึ่งเก้า เลขออก เก้าหนึ่ง ล่างนั่นเองเนาะ วันนี้รอติดตามเลขติดของอาจารย์ไสวอีกเนาะค่ะว่าเพิ่นจะให้ตัวใด ส่วนของพ่อหมอดูเลขเด็ดให้มาบนเด่นเจ็ดหลุดล่างเด่นห้าหลุดนะคะบอเขาค่ะ แล้วก็โค้งสุดท้ายก็เช่นกันนะคะ ก็หลุดเหมือนกัน ตาปากน้ำโพแปดกับหนึ่งมาที่หนึ่งนะคะ เน้นแปดหนึ่งเลขออกเก้าหนึ่งนะคะ ของตาปากน้ำโพเนาะเสียดายค่ะ เกือบได้ตรงๆนะคะ ของเขาฝากมาแปดกับเก้ามาที่เก้านะคะ แต่ว่าจับคู่ให้บอเขาเนาะให้เก้าหกเก้าเจ็ดเลขออกเก้าหนึ่งล่างนะคะ พอเกลี้ยงล่างวิ่งสี่รองห้าก็หลุดนะคะ งวดที่แล้วหลุดหลัก สิบสี่กับห้าบ่มานะหลักหน่วยมาที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าจับคู่บ่เขาเนาะเพราะว่าตัววิ่งตัวรูดบ่มีเก้าเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ชุดเต็มก็หลุดเออชุดชุดสรุปก็หลุดเนาะ ค่ะ แต่ว่าหลักหน่วยก็ยังมีหนึ่งเหมือนเดิม ของพ่อเกลี้ยงบนห้ากับเจ็ดหลุดนะคะบอเขาเด้อจ้ะ ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์งวดที่แล้วบนวิ่งแปดก็หลุดล่างวิ่งหกก็หลุดนะคะหลุดทั้งหมดเลยเนาะ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะอันนี้เป็นเลขวิ่งของแม่ค้านะคะเพิ่นให้แม่เพ่นมาเมื่อวานนี้เนาะแม่เพ่นไปตลาดคลองถมเมื่อวานนี้ ไปถามเพิ่นเพิ่นว่างวดนี้ล่างวิ่งห้าล้านเปอร์เซ็นต์บนมาแน่ๆล้านเปอร์เซ็นต์เนาะเพิ่นว่าเนาะศูนย์ค่ะ นี่ค่ะผู้ใดมักตามบ่เนาะบนวิ่งศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ล่างวิ่งห้าล้านเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวอีก อ่าสัก อาทิตย์หน้าเนาะเดี๋ยวแม่เพ่นจะไปถามให้ว่าเพิ่นจะจับคู่ให้ตัวใดเด่นตัวใดเนาะอันนี้ได้มาแค่เลขวิ่งนะคะส่วนตัวจับคู่รอใกล้ๆมือเลขออกเนาะว่าเพิ่นจะฟันธงให้ตัวใดอีกเทื่อนึงนะคะ บนวิ่งศูนย์ล่างวิ่งห้านะคะงวดที่แล้วให้บนวิ่งศูนย์ศูนย์บ่มานะคะงวดที่แล้วหลุดบนเนาะแต่ล่างฟันธงไปที่หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์มาแท้ๆเนาะมาหนึ่งค่ะแต่ว่าแม่เพ่นเอาไปจับใส่เลขวิ่งอันช่องพิพหัสดังๆก็คือเจ็ดนั่นเองเนาะได้มาเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเลขออกเก้าหนึ่งโอ้ยเสียดายแห้งค่ะเนาะบ่ได้ไปจับใส่ของแม่สระบุรีเนาะค่ะแม่สระบุรีให้เก้ามานะคะเด่นเก้า เสียดายค่ะบ่ได้ไปจับใส่ของแม่สระบุรีค่ะงวดนี้ของแม่สระบุรีมาตัวไหนคะ เอฟ ซี เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเนาะเบิ่งของช่องพี่พหัสนะคะ เดี๋ยวเบิ่งเลขวิ่งช่องพี่พหัสเอามาจับใส่นะคะ เอฟ ซี เนาะทั้งบนทั้งล่างนี่แหละ เนาะอ่าผู้ใดมักก็ตามผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้ทุกๆอย่างที่แม่เพนหาตัวเลขมาลงให้ เอฟ ซี ทั้งช่องก็ให้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ แคปหน้าจอได้กันหรือยังคะไปต่อค่ะ อ่ามาแล้วนะคะมาแล้วของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ค่ะงวดนี้บนวิ่งสองตัวเดียวจับคู่ให้หกหกสองชุดสามตัวบนนะคะหกหกสองแล้วก็สองเจ็ดสองชุดสองตัวบนมีหกสองกับเจ็ดสองก็จะเน้นที่หกสองให้นะคะชุดสามตัวบนเน้นหกหกสองเด้อจ้าเนาะส่วนล่างค่ะล่างวิ่งเก้าเม็ดเดียวให้มาเก้าเจ็ดกับเก้าห้าเน้นที่เก้าเจ็ดนะคะเนาะเน้นที่เก้าเจ็ดค่ะ มาเบิ่งของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ กับของแม่ค้านะคะ นี่ค่ะ ถ้าบนของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์มาสองก็จับใส่ศูนย์ก็ได้เนาะสองศูนย์ล่างให้มาห้านี่ค่ะก็เก้าห้าก็มีนะคะแต่ว่าเป็นชุดรองนะคะของ อ่าแม่ค้ากับอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์เนาะ แต่ว่า แม่ค้าเพิ่นว่าเก้ากับห้าไม่มาด้วยกันนะคะ เอฟ ซี ถ้าเก้ามาก็จะขึ้นบนนะคะแต่ว่าเก้านี่บ่มาล่างแน่นอนเพิ่นว่าจังซี่แหล้วเนาะกับแม่เพ็ญ อย่าซื้อซื้อเลขติดล่างเออละเก้าติดล่างเด้อเพิ่นว่าเว้ากับแม่เพ็ญแต่ว่ามันก็บ่แน่เนาะงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าเก้าดับ ถ้ามันดับบน มันอาจจะลอยมาล่างนะคะ แต่แม่เพ็ญบ่ฟังความเพิ่นเนาะแม่เพ็ญก็คิดว่าสิบ่มาทั้งบนและทั้งล่างนั่นแหละแม่เพ็ญก็เลยบ่จับใส่หนึ่งนะคะเนาะอันนี้แหละความเชื่อของเจ้าของเองเนาะตัดสินใจเองบ่พิจารณาดีๆนะคะ เอฟ ซี ต้องเฮาต้องพิจารณาดีๆเฮาต้องฟังความเพิ่นบ้างเนาะบ่แม่นเอาแต่ความเจ้าของ <laughs> ฮ่าๆอ่ะงวดนี้แม่เพ็ญก็ได้แนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์และเลขวิ่งของแม่ค้ามาให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องแล้วก็ขอให้ทุกคนไปหาหยิบซื้อลอตเตอรี่ให้ถูกกันเด้อจากผู้ใดมักตัวใดก็เอาจับมาใส่นะคะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็จะขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่กับคลิปหน้ากับแนวทางลาวฮานอยรัฐบาลไทยแต่ละมือแม่เพ็ญก็ต้องมาเจอมาพบมาเจอกับ เอฟ ซี ทางช่องทุกๆมืออยู่แล้วเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทุกๆคลิปด้วยทุกๆแนวทางด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ